สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอนำเสนอ เหรียญ กระสาบที่ระลึก วาระ พลังแผ่นดินกระจัดสิ้นยาเสพติด เหรียญนี้ออกใช้งานเมื่อปี 2542 นะครับ ปัจจุบันที่ทำคลิปนี้คือปี 2563 21 ปีแล้วที่ออกเหรียญนี้มารณรงค์เรื่องยาเสพติด ณ วันนี้ ยาเสพติด ก็ยังไม่หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นตลอดครับ สำหรับเหรียญวาระนี้มีความสวยงามนะครับ ก็เช่นเคยครับผม ยินดีแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้สะสมกันนะครับ ท้ายนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ
O L is for the way you look at me, and O is for the only
ขอบคุณมากครับ
I see.